สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ช่องปุ๋ยพารวย Channel ทุกท่านนะคะ วันนี้ก็มาพบกันกับวันอาทิตย์นะคะ เป็นอะไรที่ไม่ค่อยได้พบกันเนาะวันอาทิตย์ วันอาทิตย์แอดจะไม่ค่อยลงแนวทางเล่นทั้งวันนะคะ แต่ว่า นึกอยากลงให้อะค่ะ <laughs> ไม่ไม่มีอะไรจะพูดนอกจากคำว่านึกว่าอยากนึกอยากจะลงให้นะคะ วันนี้ไม่ได้ทำอะไร นอกจากล้างแก้วน้ำ ทำความสะอาดห้องพระนะคะ พรุ่งนี้ก็เจอกันกับเลขธูปนะคะ ก็อย่าลืมติดไว้นะคะ ไม่รู้ว่าจะแตกสามตัวไหมหนึ่งศูนย์เจ็ดนะคะ แอดก็กลัวส่งท้ายนะคะ อาจจะเป็นสองตัวก็ได้เนาะ ใครที่ยังไม่มีเลขเล่นก็ลองติดไว้นะคะ เลขธูปแล้วก็กล้วยสิบหกหวีนะ เอ้ย กล้วยสิบหกลูกนะคะ แต่ว่างวดนี้ไม่มี ยังไม่ได้ซื้อกล้วยเลย ดูก่อนค่ะ เพราะว่ากล้วยงวดงวดก่อนนี่ญาติก็เอามาเยอะมากค่ะ ก็เลยเอาไหว้พระเนาะ <laughs> ไม่ได้ลงทุนเลยทุกคนบอก ค่ะ กล้วยน้ำว้านะคะ ส่วนมากจะชอบปลูกกันนะคะ แต่ชอบปลูกพวกกล้วยพวกอะไรเงี้ยของเนี่ยค่ะ ผลไม้ ไม่ได้ลงทุนเลยทุกคนบอก กล้วยน้ำว้า อยากปลูกกล้วยหอมจังเลยค่ะ แต่ว่าปลูกแล้วก็ไม่ทันกระตอกระแลเอ้ยกระกระแตกระแลไอ้กระรอก ขนาดมะนาวมันยังกินเลยเนาะ เอามาดูกันนะคะ สามตัวของวันเสาร์นะคะ วันเสาร์แล้วก็แตกไปยี่เอ้ยผิดแล้วสิบสิบสามกระดานนะคะ สิบสามกระดาน ก็ทั้งเลขแอดเห็นไหมมันไม่ค่อยมานะคะ เลขแอดนอกจากเลขอื่นแอดก็แล้วแต่ช่วงที่ติดไว้นะคะ มีเลขแอดแตกด้วยสองกระดาน เก่งมากเลยนะคะ อันอันนี้เป็นเลขสองตัวของแอดนะคะ มันเป็นเลขรถเลขอายุนะคะ เดี๋ยวจะได้เพิ่มสามหกสามเก้าไปอีกหนึ่งเลขแล้วนะคะ ตอนนี้ยังทำใจเพิ่มเลขสามหกกับสามเก้าไม่ได้เลยเลยยังไม่ได้เพิ่มไปนะคะ <laughs> ยังทำใจเพิ่มไม่ได้ค่ะ เลขเลขรถเลขอายุนะคะ เลขรถพ่อเลขรถตัวเอง แต่ว่าเลขบ้านไม่ได้เอามานะคะ เอามาไม่ไหว มันหลายตัวเกิน เอาแค่นี้แหละค่ะ ตัวเน้นของเรา นึกอยากอัดก็อัดเต็มที่จะได้ได้เต็มที่นะคะ เลขบ้านเลขรถนี่แหละทุกคนเอามาซื้อเป็นประจำ อย่างน้อยก็ให้คุณให้โชคเนาะทุกท่านลองลองทำดูค่ะ <laughs> นึกอะไรไม่ออกก็เล่นเลขตัวเองนั่นแหละค่ะ เลขอายุอายุอะไรก็ว่าไปเนาะ ออกมาจะได้ไม่เสียดายนะคะ เอาก็ตามนี้นะคะ สามตัวแตกสิบสามกว่า เมื่อคืนนี้ดาวโปกนะคะ ดาวโปกนี่ขออภัยด้วยนะคะ ยับเลยนะคะ ดาวโปกเข้าแค่เก้านะคะ ลาวตุ่มไทยตองก็ไม่มาเบิ้ลก็ไม่มีนะคะ ดาวีนะคะดาวีวิลลิสมาราเราได้ได้เจ็ดแล้วก็ได้เบิ้ลนะคะเมื่อคืนนี้ดาวีเลขทูปก็แตกไปนะคะศูนย์เจ็ดนะคะ ศูนย์เจ็ดแล้วข้างบนก็หกสามสามนะคะคืนนี้ก็อย่าลืม ไม่ใช่สองศูนย์แปดจะมาบอกเพราะว่าเมื่อคืนนี้มันหกสามสามมาได้ทุกคนหกสามสามที่แอดจับได้ฮานอยเอาก็ลองติดไว้หนึ่งคู่ค่ะสองศูนย์แปดนะคะแอดก็ไม่รู้ว่ามันจะมาไหมทุกคนแต่ว่าเอ๊ะพอหกแอดเห็นหกสามสามมันออกแล้วแอดก็เอ๊ะ เอ๊ะหรือคืนนี้เราจะลองศูนย์สอง สองศูนย์แปดกันดีเอาลองดูค่ะ สำหรับดาวีนะคะ ก็ลองติดไว้สักคู่นึงนะคะสองศูนย์แปดนะคะเพราะว่าเมื่อคืนนี้หกสามสามมานะคะ วันนี้ละแอดกลัวเป็นศูนย์นะคะแต่ว่าสูตรก็ไปทางใหม่แล้วเนาะเอามาดูกันนะคะของวัน วันอาทิตย์ที่ยี่สิบเก้านะคะวันอาทิตย์ที่ยี่สิบเก้าแอดก็ลงแนวทางให้เนาะ อาจจะเป็นบางอาทิตย์นะคะเพราะว่าพรุ่งนี้ก็มีแนวทางหวยเยอะอยู่นะ ลงลงลง เดี๋ยวรอหลานแอดมาก่อนนะคะรอหลานมันมาจาก มันมาจากมหาลัยก่อน แอดจะให้มันทำแยกช่องหวยไทยแล้วก็หวยอันนี้ได้ เดี๋ยว เอฟ ซี จะได้แบบว่าหาหวยไทยง่ายๆนะคะเป็นแนวทางค่ะแนวทางทุกคน หวยไทยแอดก็ไม่ค่อยแม่นหรอกค่ะแต่ว่าชอบทำนะคะ อยู่ว่างๆก็เลยทำค่ะ หาค่าปลาทูนะคะ เพราะว่าขายมะนาวมาเล่นหวยหมดแล้วค่ะ เดี๋ยวจะให้หลานมันเปิดช่องให้บุ้ย ให้ไม่แม่นหรอกค่ะแต่ก็อยากให้แนวทางทุกคนแนวทางเอาไปพินิจพิจารณากันดู เอา นี่เนาะ ของวันที่ยี่สิบเก้านะคะวันอาทิตย์ที่ยี่สิบเก้า สามสิบเดือนนี้มีกี่วันคะ เออเดือนยังก็คือลืม กันยายน เดือนนี้เดือนอะไรทุกคนเดือนสิบตุลาคม ตุลาคมมีสามสิบเอ็ดวันนะคะยี่สิบเก้า สามสิบ สามสิบเอ็ดโอ้ยเหลือตั้งหลายนี่ เอาเดี๋ยวพรุ่งนี้ลงหวยให้เยอะๆแล้วกัน วิ่งรูดนะคะให้ไปที่ศูนย์หนึ่งสองนะคะเลขมาที่ศูนย์หนึ่งสองนะคะแอดกวยนี่แอดก็เลยลงให้นะคะดูเลขมันเปลี่ยนนะคะ แต่ถ้าไม่เปลี่ยนยังไงก็กลับไปเอาตารางของวันที่ยี่สิบแปดได้นะคะชุดของวันที่ยี่สิบแปดและก็ตัว วิ่งรูดตัวเจาะของวันที่ยี่สิบแปดได้นะคะศูนย์ห้า ศูนย์หก ศูนย์เจ็ดนะคะหนึ่งห้า หนึ่งหก หนึ่งเจ็ด สองห้า สองหก สองเจ็ดทุกคนค่ะทุกคน หลังปีใหม่เราอาจจะได้พบกันในไลฟ์สด บุย ทุกคนเห็นไหมนี่ ศูนย์เจ็ดหนึ่ง นี่ เอาส่งถ่ายคักๆว่ามืออื่น ธูปใหม่ธูปเก่า ออกพรรษาแล้วนะคะ อย่าลืมนะ ออกพรรษาแอดจะปังมากนะคะ ดวงแอดจะดีมาก <laughs> เข้าพรรษาดวงจำศีล ธูปก็จำศีลนะคะ ในตารางนะคะ ในตารางมี ศูนย์ สอง หก เก้า หนึ่ง ห้า เจ็ด นะคะ ศูนย์ สอง หก เก้า หนึ่ง ห้า เจ็ด ศูนย์ หนึ่ง สอง ศูนย์ หนึ่ง เจ็ด ศูนย์ หก สอง ศูนย์ หก เจ็ด ห้า หนึ่ง สอง ห้า หนึ่ง เจ็ด ห้า หก สอง ห้า หก เจ็ด นะคะ ทุกคน ใช่ไหม ห้า หนึ่ง สอง ห้า หนึ่ง เจ็ด ห้า หก สอง ห้า หก เจ็ด นะคะ อันนี้เป็นปากกาสีดำนี่คือเป็นเลขเลขที่สูตรให้นะคะ ส่วนพวกปากกาสีแดงนี่แอดก็ทั้งอะไรนะ แทนค่าหนึ่งกับศูนย์แล้วก็กลับหัวหกให้นะคะ แต่บางทีเขียน เขียนก็ไม่ถูกได้บางที หนึ่งเป็นศูนย์ ศูนย์เป็นหนึ่ง แอดบางทีก็เขียนศูนย์ซ้ำนะคะ ตาไม่ค่อยดีค่ะทุกคน แบบนี้ อ่านี่ค่ะ เอาไปพิจารณากันดูนะคะ ดาวีทุกคืนทุกคนค่ะ ดาวีคืนนี้แอดไปสามเก้าเบิ้ลนะคะ สามเก้าเบิ้ลดาวีแต่ ทุกคนอย่าลืมนะคะว่าแอดมีปัญหากับหกกับเก้ามากนะคะ ดูทรงไปก่อนก็ได้นะคะ เพราะว่าปกติถ้าแอดไม่วางนะคะ มันจะเป็นตัวเดิมที่ออกตัวเดิมเมื่อคืนนี้แอดให้อะไรคะ ลืมค่ะ เจ็ดหกหรือเปล่านะคะ แอดกลัวเป็นตัวนั้นมากกว่า แต่อันนี้สูตรมันมาแล้วเนาะ แอดก็เลยให้ตัวนี้นะคะ สามเก้าเบิ้ลนะคะ ดาวีเป็นดาวที่แอดชอบที่สุดเลยค่ะ เป็นหวยที่แอดชอบมากๆ แต่มีช่วงสอง สองวันก่อนหรือเปล่าไม่ค่อยน่ารักนะคะ ดาวี ไม่ค่อยน่ารักสำหรับแอด ดาวีถ้าได้เบิ้ลแล้วก็จะเป็นช่วงที่เบิ้ลนะคะ แต่ถ้าไม่เบิ้ลก็คือไม่เบิ้ลเลยเนาะ ช่วงศูนย์ก็ศูนย์เลยนี่ แต่แอดก็กลัวศูนย์นะคืนนี้ อย่าลืมติดสองศูนย์แปดไว้นะคะ แอดไม่รู้หรอกค่ะว่ามันจะมาไหมนะคะ แต่แอดเห็นสามหกหกเมื่อคืนนี้ อ๋อ ติดตัวเดิมไว้ทุกคนเล่นตัวเดิมไว้ด้วยนะคะ ศูนย์เจ็ดแล้วก็สามสามบ่ หกสามสาม ดาวีจะชอบออกหวยตัวเดิม หวยตัวเดิม ออกศูนย์ ออกเบิ้ลนะคะ ดักทางได้ก็ปังแล้วค่ะ เอาเอาไปพิจารณากันดูนะคะ ทุกคน อันนี้เป็นแนวทางเล่นทั้งวันของวันอาทิตย์ วันอาทิตย์นะคะ ตั้งแต่แอดทำมาแอดเพิ่งลงสองครั้งเองมั้ง ครั้งนี้ครั้งที่สองที่สามนี่แหละค่ะ เพราะว่าปกติเสาร์อาทิตย์แอดจะไม่ให้แนวทางหวยนะคะ แอดจะให้แค่เย็นวันศุกร์รอบเดียวพอนะคะ แอด <laughs> แอดเหนื่อย เป็นอย่างคือเมื่อยตีแอดลุ่นหวย แต่บางทีก็นอนเยอะเพลียค่ะ อ่านนิยายเยอะ เอาเอาไปพิจารณากันดูนะคะ แอดก็ขอบคุณทุกคนนะคะ ที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟังนะคะ แนวทางหวยบางทีแอดก็อาจจะอธิบายเยอะไปอธิบายยาวไปนะคะ แต่ก็เป็นแนวทางนะคะ เป็นแอดว่าเป็นแนวทางดีๆ ก็ลองรับชมรับฟังนะคะ ลองรับฟังดูเพราะบางทีแอดอาจจะบอกว่าตัวนี้เด่นนะ แต่ว่าแอดไม่ได้เขียนลงนะคะ แอดจะพูดจะบอกบางทีมันก็มีประโยชน์นะคะ ทุกคนบางทีก็มีประโยชน์บางทีตัวเด่นที่แอดจับได้แอดก็ไม่ได้เขียนลงนะคะ ส่วนมากเลขที่แอดจับได้แอดไม่ค่อยเขียนนะคะ แอดจะบอกมากกว่านะคะว่าแอดจับได้นี่นะนี่นะนี่นะ นอกจากจะเป็นเบิ้ลจริงๆค่ะ แอดจะถึงบอกหรือว่าไอ้นี่จริงๆนะคะ เขียนบอกก็ไม่ได้เขียนหมดหรอกค่ะ เพราะเพราะความคิดส่วนตัวของแอดคิดว่าทุกคนคงแบบเออพอเราบอกตัวนี้ไปทุกคนก็คงรูดกันไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ความคิดแอดนะคะ บางทีคนที่ชอบนะคะ แต่เราบางบางทีเราก็ลืมไปนะคะ บางทีถ้าเป็นเราเนาะดูหวยเขาไม่เขียนแอดก็ไม่เอาแล้วว่ะ <laughs> ถ้าเป็นแอดนะ ก็จะประมาณนั้นค่ะ จะเป็นอย่างนั้นไปนะคะ ความคิดเราสวนทางกันวะติเอาไปพิจารณากันดูตัวไหนเด่นตัวนี้ พรุ่งนี้ก็พบกันกับเลขธูปพันล้านนะคะ แฟนพันธุ์แท้ก็รอได้เลยนะคะ ปัดกวาดเช็ดถูนี่จะไปขัดอีกแล้วนะคะนี่ ขัดห้องพระทั้งวี่ทั้งวันเลยนะคะ นี่จะไปปัดอีกแล้วนะคะ ก็รอรับความปังนะคะ ก็คือออกพรรษานะคะ ถือว่าออกพรรษาเลยนะคะ ยี่สิบเก้า ออกพรรษาค่ะ ไม่ปังก็ไม่รู้จะว่ายังไงแล้วนะคะ ก็แอดก็รอค่ะ ความหวัง <laughs> ความหวังหนึ่งเดียวแอดจะขอให้ไปหวยไทยนะ แอดจะไปจัดหวยไทย แต่ว่าเลขธูปแอดไม่เคยไปหวยไทยเลยนะคะ ทุกคน นางชอบไปต่างประเทศค่ะ ไปฮานอย ไปลาว ไปดาวปุก ไปดาวโจนู่น นางชอบไปต่างประเทศนะ นางไม่เคยอยู่ในไทยเลยค่ะ งวดไหนก็งวดนั้นนะคะ อุ้ยแต่ออกพรรษานี่แหละอุ้ยแอดต้องไหว้เยอะสิพรุ่งนี้ออกพรรษาเนาะทุกคน เอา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 เดี๋ยวตอนเช้าจะไปดูผลหมากรากไม้เนาะ ออกพรรษาแล้วสำหรับคลิปนี้นะคะ แอดลาไปก่อนเด้อ ขอให้หมาน ขอให้เฮง ขอให้ปัง ขอให้โชคดี อัน อันนี้เลขแปลงเด้อ อันนี้เลขแปลง นั่นลืมอธิบายอีกแล้วนะคะ เลขแปลงแอดเอามาจากตรงนี้นะคะ ศูนย์หกเก้า หนึ่งหกเก้า แล้วก็สองหกเก้า นี่นะคะ ทุกคน แปลงออกมานะคะ มัวแต่พูดเรื่องไร้สาระเนาะ เอ้า ไปก่อน เอฟ ซี สีดาหัว สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ